สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวของกีฬาวอลเลย์บอลของเรานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีข่าวร้อนๆนะครับจาก ทวิตเตอร์นะครับที่ได้กล่าวถึงนักตบสาวเวียดนามนะครับก็คือนักตบเพื่อนบ้านของเรานี่เองนะครับที่จะย้ายไปซบกับลีกญี่ปุ่นในฤดูกาลหน้านะครับซึ่งผู้เล่นคนดังกล่าวก็คือ TranThiThanhThuy นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นผู้เล่นที่เคยไปร่วมกับลีกญี่ปุ่นมาแล้วนะครับในฤดูกาลก่อนนะครับร่วมกับสโมสร DensoAirrybee นะครับก็หลังจากนั้นก็หมดสัญญานะครับแต่ในเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับทางสื่อเวียดนามก็มีการเขียนข่าวถึงตัวเธออีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการกลับไปร่วมลีกญี่ปุ่นในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับซึ่งในเนื้อข่าวที่พูดถึงนะครับก็ได้กล่าวถึงว่า ทางเจ้าตัวนะครับก็คือThanhThuyนะครับก็มีการเจรจากับสโมสรในลีกญี่ปุ่นนะครับถึงการไปเล่นให้กับญี่ปุ่นในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับโดยได้ข้อสรุปและข้อตกลงร่วมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทางต้นสังกัดเองนะครับก็ได้มีข้อตกลงอย่างหนึ่งก็คือหลังจากที่ต้องมีการแข่งขันระดับทีมชาตินะครับโดยเฉพาะรายการซีเกมที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้นะครับก็ให้ทางThanhThuyนะครับกลับมาเตรียมตัวเพื่อที่จะร่วมแข่งขันในรายการซีเกมด้วยนะครับซึ่งทางสโมสรญี่ปุ่นก็ยอมรับข้อตกลงนี้นะครับดังนั้นนะครับสรุปก็คือเราจะได้เห็นThanhThuyนะครับเล่นในวีลีกของญี่ปุ่นนะครับซึ่งจะเป็นทีมใดนั้นก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับซึ่งตอนนี้นะครับหากพิจารณาอยู่และดูแล้วนะครับใน สิบสอง ทีมที่เป็นวีลีกของญี่ปุ่นนะครับถ้ามีThanhThuyไปแล้วหนึ่งทีมแล้วก็มีทางจาจาฟิลิปปินส์ไปแล้วหนึ่งทีมโอกาสที่สาวไทยจะเข้าไปร่วมทัพกับทีมวีลีกนะครับก็จะเหลือเพียงแค่สิบทีมเท่านั้นนะครับ แต่ในเนื้อข่าวนะครับในทั้งหมดนี้นะครับเขาก็ได้เขียนระบุไว้ชัดเจนว่าThanhThuyไม่ได้เข้าร่วมทีมเดิมอย่าง DensoAirrybeeนะครับซึ่งก็เป็นทีมที่เคยไปร่วมก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับสำหรับ ข้อตกลงและการเจรจาเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับจากการเขียนข่าวมาทั้งหมดว่าทางเจ้าตัวแล้วก็ทางต้นสังกัดหรือว่าทางสโมสรญี่ปุ่นนะครับได้ข้อตกลงได้พูดคุยกันตามที่ข่าวออกมาหรือเปล่านะครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับเราก็คงจะได้เห็นThanhThuyนะครับไปเล่นในวีลีกอย่างที่ข่าวเขียนมานะครับ สำหรับThanhThuyเองนะครับก็เป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์พอสมควรนะครับเคยเล่นใน ลีกไทยของเรานะครับบางกอกกล๊าสนะครับแล้วก็เคยเล่นให้ลีกไต้หวันนะครับเคยเล่นในลีกบ้านตัวเองนะครับรวมถึงไปเล่นให้วีลีกของญี่ปุ่น DensoAirrybee นะครับก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่สำคัญคนหนึ่งนะครับด้วยระดับความสูงที่เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตรนะครับแล้วก็มีการเล่นที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็อาจจะได้ดูความมันเกิดขึ้นในอนาคตนะครับก็น่าจะเป็นรุ่นที่อยู่ระหว่างชัชชุออนหรืออัชราพรอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสวัสดีครับ